สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางพ่อรีฝันล่าสุดฝันเมื่อคืนนะครับฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศพี่น้องนะครับเพิ่นได้เลขสามตัวนะครับฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นนะครับรถทะเบียนใดลองไปติดตามความฝันพ่อรีด่วนๆกันเลยครับสวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาสองช่องคือเก่าเนาะระหว่างหมอรวยกับแม่ตุ้ยเด้อนะครับแม่ตุ้ยกับแม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับหมอรวยช่วยได้นะครับหมอรวยปันโชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สามช่องทางเด้อนะครับมื้อนี้มาตามด่วนๆนะครับได้ยินข่าวว่าพ่อรีฝันเมื่อคืนฝันคักฝันแน่นะครับฝันแปลกฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ห่วยมื้อนี้มีเพื่อนบ้านฟังเล่าวด้วยมื้อนี้
เพื่อนบ้านชัดๆพู้นแหล้วเนาะคิดว่า
พ่อรีก็เลยว่าห่วยลงให้แน่ว่าซั่นน่ะ
อา
พี่น้องก็อย่าว่าทายดูเด้อว่าซั่นนะครับเพราะว่าอันนี้ฝันไปเที่ยวเพื่อนบ้านมาพ่อรี
แม่นๆคิดว่าจั่งใดก็แม่นลาว
เจ้
คือว่าพอฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศแหม
ไปเที่ยวน้อยค่อนไปบ่
โอ้ยมึง
หรือมัก
จักละ
หรือมักลาวกว่า
ใจ มักลาวมักสาวลาวมักหยังไปเออ
มักสาวลาวบ่อ้าวอยากไปเที่ยวลาวเด้อนะครับผมมาตามให้ดูพี่น้อง เอฟซี
แต่ฝันบ่ได้ฝันไปลาวเดะฝันไปญี่ปุ่น
ก็บ้าง เจ้โอ้คือเดี๋ยวขอบอกนิดนึงนะพอลี่เนาะ
ครับ
คือบางคนก็ว่าพอลี่นี่ฝันดูหลายตัวเลขนะครับแล้วอยากแบ่งให้ชัดเจนหนึ่งเลขที่อยากให้เรียนรัฐบาลไทยจริงๆ
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฝันแรก
ฝันแรกครับ
คือแม่นตลอด
กับเลขถอดรหัสครับ
เนาะแม่นตลอดเนาะ
ครับครับ
ฝันแรกนี่อย่าย่ำเนาะ
ตัวตัวนั้นแม่นตลอด แม่นต้องตีให้ถูก
น่าแค่นั้น
เพราะว่ามาไล่เบิ่งคักแล้วกับหมอรวยกับอั่นคุณตุ้ยนี่
ไม่ตื้อ
มันมาทบทวนเบิ่งคักแล้ว
ฝันแรกนั่นล่ะมันเข้า
มันเขาไทยดี
ครับ
เข้าไทยดี เข้าซุงวด
บัดไปเห็นคลิปอื่นพอลี่ก็สิเป๋ไปนำสินะก็สิว่าพ่อรีคือหลายฝันแท้นะก็เลยขอย้ำก่อนก่อนสิเฮ็ดคลิปตัวนี้นะ
ให้จำเอาฝันแรกอย่างเดียว
อา
ให้มั่นใจฝันแรกเป็นตัวตั้ง
ครับ
ฝันอื่นเป็นตัวรองซะนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้ให้ร้อยนึงก็ให้จักแปดสิบแต่ฝันแรกเนาะเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับเอาบัดนี้สิมาตาม
ครับครับ อันนี้คิดว่าฝันคืนวันที่ยี่สิบนี่คิดว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมันมีลาวพัฒนา คิดว่าต้องแม่นลาวพัฒนาแน่นอนคันฝันใกล้ปานนี้
ครับผม เอาลองมาฟังหน่อยพอเลย
ฝันนี่ฝันว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศจักไปหยังดอก แต่แฮ่งตัวเจ้าของนี่อยู่ต่างประเทศแล้ว แล้วบัดนี้ ไปเด็กน้อยมันเลยชวนเล่น ตาตามาเล่นไอ้ ไอ้หยังก็เล่นเล่นกันแบบคือบ้านนำบ้านเราเล่นกันนะ
ได้ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับเด็กคนมาเถอะ
ตอนนี้
พี่น้องมาหาพี่น้องมันนะครับเขาเลยถามอ่ะต่อพอลี่เฮา
แต่ว่าฝันว่าได้ไปต่างประเทศ แต่ว่าเด็กน้อยมันเอิ้นไปเล่น ตาตามาเล่นไอ้นี่กัน ใคร ใครหลุดออกคนนั้นแพ้ว่านี่น่ะ มันเล่นเอาบักหัวโมงกันแหมเด็กน้อยประมาณชั้นปูปูอยู่ประโรงเรียนชั้นใดประมาณอายุ
เออ
อยู่ป.
เท่าใดที่
ห้า
เออ อยู่ ป.ห้า ประมาณเด็กน้อย ป.ห้า นี่ล่ะ มาเล่นเอาหัวโมงกัน เอาก้มใส่กันจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เด็กน้อยผู้หญิงน่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมา มีผู้เอิ้นมาบอก มีรถผู้ใดน้ออั่นจอดอยู่อั่นขวางประตูไปเอาออกให้แนวนี้พอเว้าจั่งซั้นแยกไปไปเห็นอีกผู้หนึ่งเอารถเฮาดึงถอยหลังไปเป็นรถมอไซค์มอไซค์คันอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นไปดึงถอยหลังไปบัดมันเป็นลงค้อยเลยเอาบ่อยู่ว่าสิดันไว้ก็ดันบ่อยู่มันเลยตกลงน้ำเพิ่นเลยย้านถูกด่าถูกว่าอะไรบุเพิ่นเลยปล่อยสิไปเพิ่นก็เลยไปเรื่อยห้วยไปเฮ็ดรถตกน้ำจั่งใดเอาบ่แข็งแรงมาเอาเฮ็ดหยังเลยเลยย่างไปเอารถเจ้าของขึ้นรถเป็นรถมอไซค์เอามาจับรถมอไซค์เหลียวเห็นซุมื้อก็ขี่มอไซค์ขึ้นไปนำอันคือจั่งเป็นทางหยังแต่ว่าขึ้นนำเขาเป็นหิมะเป็นหยังไปประเทศญี่ปุ่นมักสิมีเขาหลาย
อืม
เขาแล่นเหยียบไปเทิงหิมะเทิงหยังแตกว่าว่าเลยคิดว่าเอารถเจ้าของขึ้นมาจอดปุ๊บเดี๋ยวมันก็เจ้าของว่ามันมีหม้องเสียหายบ่ก็บ่มีหม้องเสียหายแล้วบัดนี้เบิ่งอ้อมไปคักๆเด็กน้อยที่เอาหัวโมงกันกับมันมันมันก็มีแต่มายืนยิ้มใส่ยืนยิ้มยืนยิ้มแล้วก็มาเหลียวเบิ่งรถแล้วก็ยืนยิ้มตื่นจากฝันครับผู้เมียตื่นจากฝันนี่ล่ะเรื่องฝันมีส่ำนี้ล่ะ
รถคันใด คันในบ้านบ่
รถแดดคันที่บ่ได้ขี่แค่จอดอยู่ในบ้าน
เออคัน รถคันนั้นติ หกแปดแปดทะเบียน
เลขทะเบียนมันหกแปดแปด
หกแปดแปด ทะเบียนรถ
หกแปดแปดนี่จั่งใดคิดว่าสิมาทางเพื่อนบ้านลาวเฮานี่ล่ะลาวพัฒนา
อืม
เพราะว่าคุณสุยเพิ่นว่าเพิ่น
ขอบ่
เพิ่นขอเลขลาวเพิ่นว่าสิได้ไปธุระเรื่องลูกยังเป็นเรื่องเป็นราวยังบ่แล้ว
คือเขาตั้งใจขอเล่าเลย
เออแม่ตั้งใจขอลาวเลยบัดนี้เพิ่นพออย่างนี้ผัดเป็นผู้ฝันบัดนี้นี่ล่ะฝันคิดว่าแม่นสิแม่นลาว
อืม ครับทะเบียนรถก็คือหกแปดแปดเนาะ
ครับ
พอเรียกได้มั่นใจว่าจะเป็นเพื่อนบ้านมากกว่า
ครับครับ
ในมื้อนี้เด้อนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดมักเพื่อนบ้านฟังเล่าวเนาะ
ครับ
ก็สามารถไปเที่ยวกับพอลี่ได้เด้อนะครับแรงนี้นะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันคักอยู่นะครับแล้วเคยสังเกตอยู่พอลี่ลักษณะฝันไปเที่ยวพม่าเที่ยวหยังเคยฝันดูอยู่
ครับ
ช่วงนั้นก็ไปออกกะหลีนะครับเอาเพื่อนบ้านอยู่นะครับเอาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องช่วงประมาณน้ำพอลี่เด้อนะครับเอาตัวเลขทะเบียนรถนะครับแดดเพิ่นนะครับบ่ได้ใส่
แม่นครับแม่น ทะเบียนรถครับ
ทะเบียนหกแปดแปดเนาะก็ตัดให้ว่าหลายนะครับตัดหกแปดก็แปดแปดเท่านั้นเด้อนะครับระวังเพื่อนบ้านตัวแดงจึ้งครึ่งชัดเจนเนาะนะครับก็ลองเบิ่งเด้อนะครับหรือเพิ่นอยากไปเที่ยวฮานอยเที่ยวหยังก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวพอลี่เนี่ยมักสาวลาวนะครับอยากมีกิ๊กสาวลาวว่าซั่น <laughs> อยากไปเที่ยวลาวมากกว่านะครับให้โชคให้มานะก็ฝันพอลี่เด้อนะครับโอ้พอลี่เนี่ยฝันดีเนาะนะครับส่วนใหญ่พอลี่กับแม่ตุ้ยเนี่ยขอส่วนใหญ่จะได้เด้ตามที่หมอรวยเบิ่งมาหลายๆครั้งนะครับเพราะว่า
อันนี้บ่เคยขอเพิ่นดอกขอบ่เป็นอยากอายขอ
อืม เพราะว่าแม่ตุ้ยนี่ส่วนใหญ่จะแม่เนาะ
ค่ะ
มักจะฝันเกี่ยวแม่หรือว่าก้าวหาแม่ก็มักจะมีโชคนะครับพอลี่นี่เพิ่นก็เคยเห็นฝันผู้ประขาวเนาะใส่ชุดขาวเป็นชุดราชการนะครับ
ครับ
มาหาเพิ่นมาออกรางวัลอยู่บ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าอยากได้ก็บอกหยังสินะนะครับก็ถือว่า เพิ่นต่างคนต่างมีเส้นนะของผัวเมียนะครับก็มักจะไม่โชคนะพี่น้องหกแปดแปดนะครับอย่าลืมนะนะครับกับหกแปดแปดแปดนะครับเป็นเลขเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับที่จะไปรัฐบาลไทยก็ได้คือกัน ก็ให้โชคขมันนะพอลี่เนาะ อืมก็เป็นความฝัน ที่ฝันดีฝันบ่ได้ตี
ฝันบ่ได้ตีเลย
มักแบบนี้ล่ะพอลี่เห็นบ่ได้ตีเนาะ
ฝันเกี่ยวกับรถคักๆเลย
อืม ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเตะ
ครับครับ
เที่ยวญี่ปุ่นไปพอได้หน่อยเล่นหัวโขกกัน
ครับ
อืม
อย่างน้อยมาเอาหัวโขกกันหัวชนกัน
แต่ว่ารถนี่ รถยังขึ้นไหลลงน้ำพอเขาเป็นยังก็
มันว่าเขาว่าขวางทาง
โอ้
เขาเลยสิจับถอยไปมองมองถอยมันค่อยไป
อืมอืม
มันค่อยมันได้ไหลลงไปถึงน้ำถึงน้ำครับโขกกัน
ถึงน้ำเล่นปะ ส่วนใหญ่ตามที่สังเกตมาหลายเที่ย รถลงน้ำบางแม่นเด้ เคยไปสัมผัสแม่แม่กี้ทีนึงแม่แม่กี้เนี่ยก็รถลงน้ำเหมือนกันนะครับ มันน้ำกับเขาคือกันเนาะนะครับ อืม สังเกตดีๆให้รถคันใดลงน้ำเนี่ยระวังแท้ๆทะเบียนรถเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าใจพอลี่มักฟังเล่านะครับ ก็เลยอย่าง พี่น้องผู้ใดมักเที่ยวเพียนบ้านนะครับก็ลองเบิ่งนะครับสำหรับความฝันพอลี่นะเอาไปตุ้ยเขาช่วยทีนึงต่อนะครับ เอาไปตุ้ยสรุป
สรุปพ่อรีฝันว่า ได้ไปเที่ยวต่างประเทศญี่ปุ่นแม่นบ่
แม่นแม่น
ครับผม
ไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็เลยไป เล่นกับเด็กน้อย
เอาหัวชนกัน
เอาเด็กน้อยเอาหัวชนกันว่าซั่นเพิ่นว่าเล่นอิหยังกับเด็กน้อย
ครับ
ก็เลยว่าสงสัยสิไปเพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นฝันเกี่ยวกับต่างประเทศ
อืมรถ รถขวางทางคนว่าเขาเลยสูลงน้ำ
ครับ
รถฝันเกี่ยวกับรถ
เป็นรถแดดปารีเด้อนะครับทะเบียนรถกะ
รถแดดคันเก่า
อืมหกแปดแปดเนาะ
ครับครับ
เออทะเบียนรถคันเก่าหกแปดแปด
ถ้าให้หกแปดก็แปดแปดนะครับระวังเพื่อนบ้านเด้อพอลี่มักนะครับพอฝันไปเที่ยวต่างประเทศเป็นญี่ปุ่นเนาะ ถ้าเก่าพอลี่ฝันเที่ยวต่างประเทศมักจะมีโชคนะครับก็ให้โชคให้มานะความฝันพอลี่ในมื้อนี้วันนี้เด้อนะครับ
รถแดดสีแดงครับแดด
จ้า
แดดสีแดง
สีแดงพร้อม
จ้ารถแดดสีแดงจอดอยู่ในบ้านน่ะมั้ยบ่ค่อย
แดดสีแดง
เออ
เลขท้ายแปดหกแปดแปด
ได้ขี่
อ่านะครับไอ้โชคให้มาเด้อพี่น้องบ่ได้ตีงานก็ให้มีโชคกันมาแรกนี่เด้อนะครับหรือจะไปเที่ยวรัฐบาลไทยก็ได้คือกัน
ทะเบียนมันหกแปดแปด
แต่ว่าพอลี่นี่มักแท้ๆ